สวัสดีครับ ผมเด็กชายสิริแก้วศรีใจเลขที่8ครับอยู่ชั้นมัธยม3/3วันนี้ผมก็จะมารีวิวสถานที่โรงเรียนวัฒนานุศาสตร์ครับ
นี่ก็คือสนามบอลของโรงเรียนวัฒนานุศาสตร์ซึ่งกว้างใหญ่และเหมาะสำหรับการเตะบอลหรือทำกิจกรรมต่างๆ
สวัสดีครับนี่ก็คือสนามฟุตบอลครับโรงเรียนวัฒนานุศาสตร์สกูลนะครับจะมีนักกีฬาโรงเรียนมากมายครับ แล้วก็มีแป้นบาสนะครับสองแป้นครับเอาไว้ให้เล่นได้อย่างถูกใจนะครับหลายคนนะครับผมแล้วก็จะนี่เป็นเวทีนะครับอาคารของอาคารมาเรียครับเวที ที่เขาจัดกิจกรรมทุกปีนะครับผม นี่ครับจอใหญ่จอเบิ้มครับจอบิ๊กครับของจริงของจริงครับ มีวอนอมิหมาครับของจริงครับตามมาครับตามมา นี่ครับก็จะมีพี่พนักงานครับสามคนครับของจริงของจริงนะครับผมนี่ครับแล้วก็จะมีขนมมากมายให้เลือกนะครับดูครับนี่ครับขนมโก๋แก่กาแก่นะครับผมกินแล้วฟันผุนะครับอย่าไปกินนะครับนี่ครับแล้วก็มีตู้น้ำครับน้ำเปล่าวอนอนผมพาดูครับทุกคน โอ้สุดยอดไปเลยครับน้ำเปล่าวอนอของจริง
และตรงนี้คือ
อันนี้คือไม่ใช่สปอนเซอร์หลักไว้ก่อนไว้ก่อนแต่ต่อไป ก็จะมีนี่นะ made in โรงเรียนนะ มือเช้าโรงอาหารเราเอง ตามมา
ก็คือ ที่ซื้อของของโรงเรียนหรือดินสอซื้อเสื้อผ้าซื้อได้หมดครับแล้วก็จะเป็นจุดนี้ก็คือจุดเติมเงินนะครับจุดเติมเงินนะครับนี่จุดเติมเงิน นี่ครับแล้วผมจะพาเข้าไปดูข้างในครับว่าเขามีอะไรขายบ้างครับ
เชิญครับหัวหน้าเชิญครับ
ก็จะเป็น
เชิญครับผมเชิญครับ
ฝั่งนี้ก็โซนนี้ก็จะเป็นพวก
เข้ามาครับ
กระเป๋านะครับโบนะครับ
ใช่ครับโบครับ
พวกของแบบแต่งกายนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ
นี่ครับโบไว้อะไรพระราชินีนะครับ ไว้อะไรด้วยนะครับพระราชินี
แล้วส่วนข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกบัตรครับบัตร อันนี้แยกครับแยกครับใช้ไม่ได้ครับมันใช้ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ของประถมอันนี้ของมัธยม จุดเช็คอิน
นี่ครับก็เครื่องคิดเลขวอนอครับคาซิโอครับ
ส่วนทางนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าครับมีหลายไซส์หลายขนาดหลายเบอร์หลายยี่ห้อครับ
เสื้อผ้า ใส่ได้ยันตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลยครับไซส์ไหนก็ได้ที่นี่มีวอนอ
จัดไปครับส่วนฝั่งนี้ครับเชิญมาดูฝั่งนี้ครับกล้อง
ตามมาครับฝั่งปากกา
ตากล้องมาดูฝั่งนี้ครับ
แต่กล้องมานี่เร็วๆดี
อันนี้ก็จะเป็นส่วนการคิดเลขอะไรประมาณนี้ครับพวกไม้บรรทงไม้บรรทัดปากกาเมจงเมจิกครับพวก
เครื่องกัด การวกการวัด
ก็จะประมาณนั้นแหละครับส่วนฝั่งข้างล่างนี่ก็จะเป็น
นี่นะ สมุดวาดภาพนะครับ
วาดภาพ
ใครชอบวาดภาพวาดรูปนะครับมาจัดได้นะครับในราคาเพียง58 บาท 85นะครับประมาณนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวว่าอะไรครับที่นี่ก็มีพจนานุกรม
พจนานุกรม ของจริงนี่นะนี่
ตากล้องเชิญมาฝั่งนี้ครับฝั่งนี้
ตามมาครับตามมา
พูดถึงเรื่องการเขียนนะครับเราจะขาดไปไม่ได้ครับก็จะเป็นปากกา
ดินสอ
ได้ดินสอนะของนิดเลยใช่ไหมเพื่อน
ใช่เลยเพื่อนนี่
จัดดี นี่ครับมันจะประมาณนี้ครับ
แต่ขาดไม่ได้เลย
มีทุกอย่างครับ
นี่ที่วาดรูป อันนี้เขาเรียกอะไรเพื่อน ดินสอส
ดินสอสี
ี
มีสีที่เด็ดที่สุดคือสี
เขีย เพราะว่าพวกเราอยู่สีเขียวนะครับ
ใช่เพื่อน ต่อไปฝั่งนี้ครับ
กล้องฝั่งนี้แต่กล้องนี้ครับนี่จะเป็นโซน
พลาดไม่ได้ครับของลูกเสือครับ
ของลูกเสือครับ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเพื่อน
หมวกลูกเสือของมัด
หมวกลูกเสือนะ
หมวกลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่นะอันนี้
ก็จะมีแยกนะครับผม
จะเป็นหมวกสำรองนะหมวกลูกเสือสำรองนะครับของมาสเตอร์แบงค์นะครับ
ใช่เพื่อน
นี่นะใส่แล้วดูจะองค์ทรงพลัง
จะว่าไปมันก็มีหมวกแล้วมันก็มีอะไรเพื่อนผ้าพันคอไม่ผ้าพันคอ
บ็อกเกิลนะครับไม่ใช่ครับผ้าพันคอ
ผ้าพันคออันแยกนะครับอันนี้ของ
ของประถมครับผม
อันนี้ก็ของมัธยม
ของจริงครับผม
นี่
ว่าในเรื่องระเบียบเราใส่ชุดไม่รัดเข็มขัดไม่ได้ครับที่นี่ก็มีครับบอนอเข็มขัด พวงมาลัยนะเยอะมากครับ จะบูลลี่นะ
อย่าว่าเลยนักเรียนคนไหนที่ลืมก็มีนะครับถุงทงถุงเท้ามีหมด
อ่อนแล้วถ้าใครติดกัดอะไรหรือว่าอะไรขาดนี่ครับเรามีกาวตาช้างตาเช้งนะครับ
อย่าว่าแต่กาวเลยบอสีน้ำยังมี
ของจริงนี่ไม้ปิงปองปิงเปิงก็มี
ของจริง ริบบิ้นสีก็มีนะเพื่อนโบ ก็จะประมาณนี้นะ
สมุดศัพท์ของเราก็มีนะครับเรียนรู้ไว้จะได้พูดอังกฤษเป็นอย่างเช่น คำแรกอาบิตุส
ก็จะมีถึง ระดับชั้นประถมป.1 นะครับถึงมัธยมม.3 นะครับโอ้โหมีหลาย
มีหลายยี่ห้อมีหลายสไตล์มีหลายแนวมีหลายมอครับ
ใช่เพื่อน งั้นเดี๋ยวเราไปที่ต่อไปกันเลยดีกว่า
ที่โรงอาหารและนี่ก็เป็นร้านข้าวแกงครับตอนนี้ปิดอยู่ประมาณเวลาประมาณ4 โมงครับเขาจะปิดแล้ว
ก็จะปิดหมดเลยนะครับเริ่มต้นที่3 โมง 3 โมงครึ่งเนี่ยเขาก็จะเริ่มปิดแล้วนะครับผม
ใช่ครับผมและนี่เป็นร้านขนมจีนราดหน้าครับ ออกมาครับเป็นร้านยำครับ ยำมาม่าครับและโรงเรียนเราก็จะรับแต่ บัตรนักเรียนนะครับไม่รับเงินสดทั้งนั้นนะครับผม
และจะบอกให้บางวันนะเขาจะขายส้มตำสุดเด็ดเพื่อนที่ร้านยำนะครับบางวันนะบางวันย้ำให้เพื่อน
ใช่ใช่ ยำแน่นอน กินแล้วขี้แตก ครับนี่เป็นร้านเคฟนะครับ ร้านเคฟโตเกียวเลยก็
เชฟโตเกียวเว้ยบอมีตอนเที่ยงเนี่ยคือจะเป็น
นี่นะ
ที่แบบว่าเป็น
ที่มีคนมาจุดศูนย์รวมเลย
ใช่เพื่อนเขาก็จะมาซื้อ
อร่อย โตเกียวเนยกรอบไหมคะ
ก็จะมีราคาประมาณเท่าไหร่วะเพื่อน15 20 25 30 35 40 45 50 55เวอร์ไป
แล้วแต่ ใส่เครื่องปรุง5 บาท เวอร์ไปนั่นแหละ
นี่
ตามมาครับตามมา
แล้วเพื่อนต่อไปอะไรครับ
ร้านส้มตำไก่ย่างนะอันนี้ไม่ค่อยมีอะไรหรอกไปเถอะไป
มาครับแล้วก็
ตามมาตามมาตามมา ก็จะและนี่เป็นโซนเครื่องดื่มครับ ของหวานครับ
ไออันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องดื่มครับเครื่องดื่ม
นี่ โซนเครื่องดื่มครับ
ครับ มีน้ำหวานครับบางวันเขาก็จะขายชาเขียวชาไทยชานู่นชานี่ชานั่นพอก่อน
แล้วก็มีโกโก้ โกโก้
ไม่เพื่อนไม่
อ๋อคนละโกโก้แล้วก็ที่นี่
โอเคงั้น เดี๋ยวเรา ที่นี่ก็จะเป็นโรงอาหารใช่ไหมเพื่อน
ซูมไปเพื่อน ปึ๊บ จะมีคนมานั่งเต็มเลยนะ
ไปหลังโรงงานกันดีกว่าเบอ
ไปหลังโรงงานดีกว่านั่นแหละ
นี่ก็คือหลังโรงงานของเรานะครับโบเข้ามาเพื่อน วันนี้พลาดนิดหน่อยเพื่อนอย่าถือสาเลยนี่ก็จะเป็นน้ำ
Water
น้ำ นี่นะครับที่ผมพูดว่า
นี่ พี่ ร้านกับข้าวครับ
จุดขายของครับตังก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม ก็จะมีจากตรงนู้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับฝั่งนู้นก็จะแบบว่ารุ่นเก่าหน่อยรุ่นคลาสสิกอันนี้ก็จะเป็นรุ่นแบบว่า
ใหม่
รุ่นใหม่หน่อยเพื่อน
มา
ไปแล้วไปอีกคนครับไปแพนอีกคนครับตากล้อง
ทางนี้ครับมาทางนี้ครับ มาทางนี้มาทางนี้ ตามมาครับและนี่ก็เป็นที่ทำงานครับของแม่บ้านแม่ครัวทั้งหลาย
เบเกอรี่ครับผม
นี่ครับนี่เป็นโซนเบเกอรี่ครับทำขนม
เบเกอรี่ครับ
ปังครับดูดีฮะ
นี่ครับตู้อบอยู่ฝั่งนี้ครับ
สะอาดแน่นอนครับไม่ต้องกลัวสกปรกครับกินแล้วไม่ตายแน่นอนครับทางเรารับประกันแน่นอน
ส่วนใหญ่ก็จะท้องเสียหน่อยเวอร์ปลาหยอกหยอก
และนี่ครับก็นี่เป็นโซนล้างจานของแม่บ้านครับ
นี่ครับ
เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูครับการล้างจานที่ดีต้องเป็นยังไง
โอเคครับ
ล้างมือพอครับไม่ขี้เกียจล้างจานปลาต่อครับ
แล้วไปอีกจุดครับผมไปครับ
นี่ครับ ไข่โคไข่ไก่ครับนี่ครับมาดูต่อเนี่ยอนุญาตครับ
ไข่ไก่ครับ
นี่จะเป็นตู้แช่
ไอ้ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้แช่ของครับพวกของทรงของสดก็จะเป็นพวกอย่างนี้แหละครับผมก็จะประมาณนี้ใช่